เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระวจนะคำในวันนี้เนาะผ่านทางอาจารย์จิต ก็ได้หลายอย่างเลยนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้าจริงที่พระองค์ทรงมาย้ำเตือนเราว่าพระองค์อยู่ในเรา ผมเชื่อเลยว่าพระองค์อยู่ในเราจริงไม่งั้น เราก็คงไม่มีกำลังเรี่ยวแรงที่จะ หมายถึงตัวผมเลยล่ะคงไม่มีกำลังเรี่ยวแรงที่จะ ทำได้ถึงขนาดนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่างานผมก็เยอะมากแล้วก็ ไหนจะงานส่วนตัวอย่างเมื่อวานก็ไป5ที่กลับมาก็ มานอนแองแบงกลับบ้านมาซึ่ง เราก็โอ้ เราทำได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่เป็นกำลังเรี่ยวแรงครับที่พระองค์อยู่กับเรา และทำให้เราเชื่อ ว่าด้วยตัวเราเองเราทำเองไม่ได้หรอกต้องมีพระเจ้าแหละช่วยเรา ยิ่งคำเทศวันนี้คือยิ่งให้เราตระหนักว่าเนี่ย คุณต้องโฟกัสแล้วล่ะไม่ใช่ จะร้อนก็ไม่ร้อนจะเย็นก็ไม่เย็นอะไรเงี้ย ในเมื่อพระองค์เป็นจริงในเราแล้วอ่ะพระองค์เลือกเรามา แล้วอ่ะเราต้อง จริงจังมากขึ้นกว่านี้ให้มาย้ำเตือนกับ เราว่าเอ้ย เนี่ยอย่างวันอาทิตย์เราก็อยากจะมาโบสถ์อยากจะมารับใช้นะทำอะไรได้เราก็อยากจะทำคือมารับกำลังเรี่ยวแรง มารับอะครับวันอาทิตย์คือวันสปาโตวันพักแล้วเรา มารับ กำลังเรี่ยวแรงเพื่อที่จะดำเนินชีวิตในวันถัดๆไปก็ขอบคุณพระเจ้าซึ่งผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาอยู่ที่นี่เหมือนที่แม่อ้อยบอกว่าที่เราออกมาจากตรงนั้นน่ะ เรามาเพื่อการงานของพระเจ้า นะครับการงานของพระเจ้าก็ขยับขยายขึ้น พี่น้องก็เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนี่ยที่อย่างที่พระเจ้าจะนำคุณตั้มมาถูกไหมฮะมาทำให้โบสถ์ของเราได้เติมเต็มขยายขึ้นมีทุกสิ่งเพิ่ม ครบครันมากขึ้นมันทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าอย่างที่พี่น้องบอกว่าให้เรามั่นใจว่าถ้าเราเดินในทางของพระเจ้าอะครับ เรา พระเจ้าจะอวยพรของเราอย่างแน่นอนเพราะว่า เราเป็นบุตรที่รักมันอยู่ที่เรา จะกลับตัวกลับใจ ทันหรือไม่ นะครับเพราะว่ายังไง พระเจ้ารอเราอยู่แล้วเราในทุกๆวันเราก็อธิษฐานถึงพี่น้องที่หลงหายเนาะ บางทีเขาก็ ใช้อารมณ์ความคิดเนื้อหนังของเขาเป็นการตัดสินเหมือนกันผมก็ยังมีเพราะว่า มันก็มีความเป็นมนุษย์แต่ว่าให้เราได้ตระหนักอะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราก็ขอบคุณพระเจ้ายิ่งในทุกๆเช้าวันไหนเข้าได้เนี่ยยิ่งเราได้ฟังพระวจนะคำ มันก็ยิ่งทำให้เราได้ตระหนักได้มีกำลังว่าเนี่ยพระเจ้า ทรงฟังอยู่นะทรงดูเราอยู่นะก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่สำหรับ ที่พระองค์มาเป็นจริงในชีวิตของผมขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเลือกและเรียกเรามาซึ่งเป็นทางที่ ไม่ผิดเลยที่เลือกมาในทางนี้ขอบคุณพระเจ้าครับเอเมนครับ